สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็ มีผลิตภัณฑ์ ล้างแอร์นะผมน้ำยาล้างแอร์นะผม ที่ซื้อมาผม จะลอง ทดสอบล้างแอร์ด้วยตัวเองดูนะผม มีหัวฉีด มีคู่มือนะผม พร้อมกับ กระป๋อง ขวด น้ำยาล้างแอร์นะผม 2 ขวดนะผม ในราคา 200 เอ้ยในราคา 198 บาทนะผมตกแล้วเฉลี่ยขวดละ100นะผมรวมส่งเรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วที่ผมเห็นโดยทั่วไปเขาจะมีแต่สเปรย์โฟมนะผม แต่ว่า ผมอยากลองดู แต่ผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมสเปรย์โฟม แต่ผมอยากลองใช้เป็นน้ำยานะผม มาทดสอบดูนะผม ล้างดู ก็จะเป็นนี้นะผม Air Cool Plus นะผม น้ำยาล้างแอร์ นะครับผมตามนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ส่วนใบคู่มือที่เขาแนบมาให้นะผมรายละเอียดก็จะมีบอกว่า น้ำยาล้างแอร์ชนิดที่ไม่ต้องล้างน้ำออก3ใน1ครับผมล้างแผงคอยเย็นเครื่องปรับอากาศล้างแผงคอยร้อนเครื่องปรับอากาศนะผมขนาด500มิลลิกรัมนะผม500มิลลิลิตรนะผม ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราขจัดฝุ่นกำจัดสิ่งอุดตันช่วยประหยัดไฟไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่กีดอยู่วิธีการนะผมในการ ฉีดหรือการล้างครับผมหนึ่งก็คือให้ปิดเครื่อง ปรับอากาศนะผมปิดสวิตช์เปิดฝาด้านหน้าออกถอดเอาแผงกรองฝุ่นนะผมออกไปล้างทำความสะอาดผึ่งทิ้งแห้งไว้จากนั้นก็นำน้ำยา ไปฉีดให้ทั่วคอยเย็นทิ้งไว้ประมาณ 30-45 นาทีนะครับผม ประกอบแผ่นกรองกลับ หลังจาก 45 นาทีแล้วก็ประกอบแผ่นกรองกลับ เปิดสวิตช์แอร์นะผมก็เป็นอันเสร็จ ก็นอกจากนี้เขายังเพิ่มเติมมาว่านะผม ก็ถ้ามันสกปรกมากจริงก็สามารถล้างน้ำตามหลังได้นะผมแต่ ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้นะผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำตามขั้นตอนที่เขาระบุไว้ก็แล้วกันนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเรา เปิดฝา แล้วก็ ใส่หัวฉีดเข้าไปนะผม โอเคเตรียมความพร้อมทิ้งไว้ เดี๋ยวเราก็ดูแอร์เราก่อนครับผม โอ้โหผม ฝุ่นเคอะแล้วผม ตัวนี้เป็นกรอง ฝุ่นนะผมเราเอาออกมาล้างแล้วผมดูสภาพแล้วผม แทบไม่เห็นช่องว่างแล้วผม นะครับผม สกปรกมากเดี๋ยวตอนนี้เราถอดไปล้าง น้ำเปล่านะผม ทีนี้เรามาดูแผงคอยล์เย็นของเรานะผม ก็ สกปรกเป็นบางส่วนนะครับผม ก็ถือว่าสกปรกครับผม นะครับผม สกปรกมากเป็น บางจุดครับผมแล้วก็สกปรกธรรมดาตรงกลางๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา มาฉีด ล้างทำความสะอาดกันเลยครับผมให้ทั่วแผงคอยล์เย็นและทิ้งไว้ 45 นาทีครับผม แล้วเราค่อยมาดู ผลกันครับผมว่ามันสะอาดดีไหมครับผม โอเคเริ่มเลยนะผม ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ชนิดน้ำนะผมไม่ใช่โฟมนะผม หอมกลิ่นมิ้นท์มากครับผมสดชื่นดีครับผม ก็ไม่รู้ว่าฉีดมากขนาดไหนครับผมแต่ผมก็จะเอาให้มันชุ่มนะผม อาศัยว่ามันจะมีวอลลุ่มหรือว่าปริมาณนะผมของน้ำยาให้ชาล้างออกไปผม เขาบอกว่าหนึ่งกระป๋องฉีดได้ประมาณ3เครื่องครับผม ก็น่าจะให้ปริมาณ1 ใน 3น่าจะราวนี้ผมว่า ฉีดไปเรื่อยๆผม รวมทั้งด้านล่างด้วย ก็มีน้ำหยดมาครับผมก็ระวังเพื่อนด้วยครับผมอะไรลงไปผม เป็นพัดลมครับผมด้านใน โอเคครับ ตอนนี้ก็ฉีดทั่วแล้วผมเดี๋ยวรอทิ้งไว้ 45 นาทีแล้วค่อยกลับมา ดูผลงานนั้นนะครับผม โอเคครับหลังจาก 30-40 นาทีเสร็จแล้วก็ มาดูครับผมว่าสะอาดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับผม ความรู้สึกก็ดูอาจจะสะอาดขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะผมแต่ คิดว่า ก็ยังมีฝุ่นอยู่บ้างครับผมเพียงแต่ว่ามันเปียกน้ำแล้วมันแห้งมันอาจจะเปลี่ยนสภาพไปครับตรงนี้ครับผม ก็ดีกว่า ไม่ล้างแล้วมั้งครับหรือยังไง ก็ช่วยมาได้นิดนึงนะครับผม โอเคครับ สรุปก็คือ ก็ไม่ถึงกับน่าประทับใจเท่าไหร่ครับผม ก็ช่วยได้บ้างครับผม ถ้า ให้เป็นคะแนนก็จากถ้าเปรียบเทียบกับการล้าง ด้วยน้ำนะครับผม หรือที่ช่างแอร์เขามาล้างครับผม อันนี้ก็ประมาณ 5 เต็ม 10ครับผม ไม่เหมือนการล้างด้วยน้ำที่จะได้ทุกซอกทุกมุมนะผม แล้วก็สะอาดเอี่ยมกว่านะผม ส่วนตัวนี้ก็ช่วยได้นิดเดียวผม ถือว่าได้ 5 เต็ม 10 แล้วกันครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสาธิตการใช้น้ำยาล้างแอร์นะผมแบบสเปรย์ฉีดน้ำนะผม ไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ